เวทีที่ใหญ่ที่สุดสำหรับนักกีฬาคือเวทีในการแข่งขันในโอลิมปิกเกม
ซ้อมอย่างเดียวทุ่มซ้อมอย่างเดียวมาปีกว่าแล้ว เพื่อโอลิมปิกครั้งนี้ครั้งเดียวค่ะ
เตรียมตัวหนักมากซ้อมหนักขึ้นมากครับ
เราก็กดดันเพราะว่าเราครั้งแรก
ซ้อมแบบหนักมาก
สู้อย่างเดียวเก็บทุกลูกวิ่งทุกลูก
เรามีความภูมิใจเรามีความสุขที่จะสามารถรับใช้ชาติ
ได้ทำเพื่อพี่น้องชาวไทยได้ทำเพื่ออนาคตของตัวเองได้ทำเพื่อครอบครัวตัวเอง
สิ่งสำคัญมันไม่ใช่เหรียญรางวัลสิ่งสำคัญคือการที่เราได้มีส่วนร่วมและสำคัญกว่านั้นคือเรามีส่วนร่วมและเราทำเต็มที่
ผมฟังเสียงกองเชียร์ไทยแล้วมันรู้สึกมีแรงฮึกเหิมให้เราอยากจะต่อยอยากจะชนะ
แรงใจนั้นมันสำคัญมากค่ะเมย์อยากให้คนไทยทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ
ร่วมส่งแรงเชียร์ถึงทัพนักกีฬาไทยด้วยการ แฮชแท็ก เชียร์ไทย Facebook Fanpage เชียร์ไทยสุดใจ MCOT LINE Official และ SMS สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เชียร์ไทยสุดใจเพื่อคว้าชัยในโอลิมปิก